สวัสดีครับโบนะครับอยู่ที่ร้านเบลล่านะก็วันนี้เรามารีวิว Triumph T120 นะครับอันนี้ปีตัวยูโร 5 แล้วนะ ก็ส่งเข้ามาแต่งทำทั้งคันเลยครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าทำอะไรไปบ้าง อันนี้เห็นชัดเลยนะถ้าสมมติเกิดดูจากด้านนอก เมื่อกี้ไม่รู้กล้องเห็นป่ะแต่ว่าเปลี่ยนล้อ 16 ดูล้อกันก็ได้ อันนี้ก็เป็นแนวที่เราชอบเลยนะครับรู้สึกว่ามัน fitment พอดีเลยก็คือว่าเอาล้อของ Bubble Black มาใส่นะครับ อันนี้ หน้าเนี่ยหน้า 16 หลัง 16 ยางซีรีส์130 150 นะครับซึ่งก็คือสุดของแผงคอเดิมแล้วครับ เนี่ยก็คือ fitment พอดีเดะเลยตัวนี้จะมาพร้อมกับปั๊ม Brembo แล้วนะตัว Euro 5 นะครับเบรกตัวนี้จะเบรกดีแล้ว มาดูตรงนี้ ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้าใส่ไฟเลี้ยว Motogadget นะครับ M-Pin หูจับไฟหน้า ทรง BC นะครับ แล้วก็ลูกค้าโจทย์ก็คือว่าอยากได้ขี่สบายขึ้นอันนี้เราใส่แฮนด์ LSL Fat Track นะครับ ซึ่งเราจะต้องจัดสายเบรกใหม่แล้วก็เปลี่ยน สายคลัตช์ ปั๊มบนเป็นปั๊มเดิมอยู่ก้านเบรกคลัตช์ของ Evotech นะครับ แล้วก็มาดูที่กระจกครับกระจกกับปลอกมือเป็นของ Motogadget นะครับ ก็อันนี้เป็นตัว M Spy ครับผม นี้ใส่กันล้มนะครับของงาน WSW นะครับ ส่วนการ์ดออยอันนี้เป็นของ Evotech นะครับก็คือเพราะว่าโจทย์เราอยากให้ดูล่ำแล้วก็ดูแน่นขึ้น กันแข้งก็จะเป็นของ Evotech เหมือนกันนะครับ ก็จะดูเนียนท่ออันนี้เราเลือกใช้ท่อของ zard นะครับตัวสั้นอันนี้ผ่าน cat นะครับโดยที่ตัวนี้เราใช้เป็น XL pipe แล้ว ก็เราใช้ XL pipe ของทางร้านนะครับ แล้วก็เป็นกับท่อ zard full มาดูคันนี้ เป็นคันแรกที่รหัสตัว TR 654นะครับเป็นตรงรุ่น T100 T120 Street Scram นะ อันนี้เป็น Black Line นะครับ อันนี้ราคาณตอนนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด 48,300 บาท ซึ่ง ก็แพงจากตัวกระปุกทองเนาะ ขึ้นมาอีก 20,000 เลยแต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากสุดครับแล้วก็อยากไม่เหมือนใคร ก็เรามีสต็อกนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้ครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังเป็น M-Pin ครับ Motogadget M-Pin โซ่สเตอร์นะครับอันนี้เป็นสเตอร์ของ Sunstar กับเบลล่านะครับก็คือพูดง่ายคือเราไปจ้างเขาทำนะครับ อันนี้ราคา 1,500 ส่วนโซ่เราใช้ของ EK ครับ เป็นโซ่ดำหมดทอง ท้ายอันนี้เป็นบังโคลนสั้นของ Moto Trio นะครับเป็นงาน ABS ไฟท้ายของ Analog นะเดี๋ยวเปิดไฟ ก็จะสว่างนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟพาหมากนะครับ นี่สว่างเลย ครับผมอ่ะมาดูสิ่งที่พิเศษอีกคันนึงเกี่ยวคันนี้นะครับ เบาะ อันนี้เบาะของ Crafton นะครับ Crafton เนี่ยตัวนี้เป็นตัวพิเศษคือว่า ผ้าจะเป็นผ้าแนว Alcantara ตัวนี้เป็นสีดำก็ อันนี้จริงๆเป็นเบาะแบรนด์ไทยนะ แต่ว่าไปดังอยู่ที่เมืองนอกเยอะมากนะครับ อันนี้ราคา 7,500 บาทครับ ก็รวมๆ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะส่งรถให้ลูกค้าแล้วนะ หวังว่าลูกค้าจะชอบเอาไปขี่นะครับ fitment เป็นแนวที่ไม่ตัดเฟรมนะครับ แล้วก็ถ้าดูระยะของบังโคลนเนี่ย ก็คือว่าจะไม่เลยล้อหลัง ด้านหน้าเราก็ใส่บังโคลนสั้นเหมือนกันจะได้เข้ากัน ครับผม ถ้าสนใจยังไง อยากจะจัดแนวนี้ก็ทักมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ